สบายดีทุกคนวันนี้ชิปาทุกคนมาเฮ็ดเมนูสมปากสมแขวแกงหวงแกอยากนอนหลังจากที่เราไปตลาดในบุมงบงมาซีฮามาเขากลับมาล้างน้ำแล้วก็พันหัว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 หลังจากเขาล้างบุมงบงแล้วเขาก็หันมาทำแจีวเขาก็ใส่บกพริกเกลือเป็นนัวแล้วก็ตำปก็ปก็ปก็ปกปกปกเข็ดน้ำจิ้มให้มันจะแซ่บเผื่อว่ากินกับบุ้งวงสมสมให้มันสวงหลังจากที่เราก่อย่างเรียบร้อยเบิ่อที่ก็มาซีมเบิองบานเน่ แสบคักปันยังเผืนวายกโปให้พร้อมกินสมบัง,งตุกโคนกินสมบังวงมาได้กินับกันเด้อแกงหวังนึกนอนใส่แก้วแบบนี้ใส่จอกเลย จับอ yep. mm ืม hmm. อ mm ืม hmm.